เชี่ยแม่ง move กันโคตรไวปืนปืนกระบอกเดียว move เลยแต่เข้าวง เชี่ย
บางทีมันได้รถแล้วมันก็มูฟเลยนะ ไปฟาร์มต่อในวง
เมื่อกี้แม่ง ใช่พี่แม่งได้แล้วปุ๊บแม่งเข้ามาบ้านปุ๊บได้ปืนกระบอกหนึ่งปุ๊บแม่งออกเลย
อืม
เหมือนแบบเข้าไปเล่นในวงก่อน เหมือนมันเห็นว่าตรงเนี้ยไม่มีคนลงมันก็เลยแบบรีบเข้าอย่างเงี้ยใช่ปะพี่ใช่ปะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ South East อะพี่ ฝั่งเขาอะ
ฝั่งเขาเป็น
เขาเรียกว่าอะไรพี่
ทางยุโรปเหรอ อี ยู ถ้าถ้า South East อะจะเป็นทางเรา
ใช่ใช่ อ๋อ South East คือเราใช่ปะ
South East จะเป็นเราแต่ถ้าโซนเอเชียทั้งหมดก็ เอ แพค
อ๋อ ยุโรปอะฝั่งเขาเนี่ยที่เขาที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาอยู่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยุโรปอะพี่
ถ้าช่วงนี้น่าจะเป็น อี ยู มั้ง อี ยู ไม่ก็ เอ็น เอ เอ็น เอ ก็ทางทางอเมริกา
เนี่ย
อู้
มัน
เอากับเรา
ปืนกระบอกเดียว
กับเราฟรีแต่โรงเรียนอะเยอะ
แม่งมูฟกันโคตร
โรงเรียนสองตี้
มีย้อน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 อ๋อมันเอารถมันเอารถมันเอารถ
โรงเรียนสองตี้
คนลงกะเพราเอ้ยบ้านน้า
กับเราฟรี
ไม่รู้ว่ารถป่ะ
อ่ามันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วมันใส่กันแล้ว โอ้มีร่มลำเลียงข้าว วงไปไหนอะวงไปขวา
เฮ้ยวงเดิมป่ะเนี่ย
เฮ้ยรอบนี้น่าจะได้เล่นลูกเจ็ดว่ะ ให้กูซะอย่างนี้
เอาเคลียร์กันหมดแล้วอ่ะ
โรงเรียนน่าจะหมดแล้วมั้งเลย สามสิบเซนติเมตร อันนี้ก็เจอบ่อยนะไอ้สามสิบเซนติเมตรเลย ไอ้แคนพวกเนี้ย
เดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา
เจอ วาย แอล อี เนี่ยพวกมึงเนี่ย
ผมจะลบออกจากแผนที่ให้หมดเลย
<laughs> โคตรโหด
สโลแกนเราโหดไว้ก่อน
มีใครเอาไอ้นี่ไหมพี่
ตึกแดงฟาร์มไปยังอ่ะ
ยังไม่มีใครเข้า
อยากได้ เอ็ม โฟร์ ไอ้เอ้ยไม่ใช่ใช่อยากได้ เอ็ม โฟร์เจอเอ็ม
เอฟโฟร์
โฟร์ ไหม
อืมเดี๋ยวนะอยู่ตึกพี่มีกระบอกหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเลย
เออเดี๋ยวผมไปเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนเคาะมันหายไปไหนหมดวะ
มึงฟาร์มหมดยังตั้มตรงเนี้ย
ยังยังเพิ่งเข้ามา
เนี่ยมินิเพื่อน
กูเล่นลูกเจ็ดแล้ว
ตั้มมินิ อ๋อ คูณสี่
ท่านบีปิดใหม่ดิ
น่าจะใช่พี่
พี่บีปิดไมค์แล้ว
บอกผู้เดียวนะ ตึกหนึ่ง ตึกหนึ่งพี่มาร์คกดสามไปแล้วเมื่อกี้ อ่าเขาบอกว่าพูดตั้มวิ่งผ่านมาไม่เงียบว่ะ ไม่ได้ ปิดไมค์ไว้ ได้ยินกันแล้วบอกเกาะสามว่างเลย
ไอ้เหี้ยกิฟไอ้ทำกิฟนี่มันดีวะ
ทำกิจ
มึงเล่นตึกแดงอ่ะเอ้ยมึงเล่นกิฟแดงเหรอตั้ม
เออ แต่ปืนคอเล่นกิบตั้ง แต่ตอนนี้เล่นกิบตั้ง
อยู่ตึกไหนอ่ะอยู่ตึกอ๋อเจอเอ้ยไม่ใช่วะ
กู กูขี้เกียจ
ตึกพี่ชั้นหนึ่งห้องทางซ้ายถ้าเข้าประตูไป
ห้าเกียจ
โรงเรียนไม่เจอแต่มันยิงอยู่รถฮอกว่ะ
ชั้นหนึ่งห้องทางซ้าย ไม่ใช่พี่นะมันเอ็ดพี่
อ้าวเหรอ เอ้ย
ใช่ใช่
อ้าวกำ มีอยู่นะแต่เหมือนพี่จะเห็นอยู่
เฮ้ยแม็ก
เดี๋ยวผม
มีทางแม็กซ์ไนแม็กดัมเลยเนี่ย บ้านนี้นี่
ไม่ใครเอาคอมเพลนไหมคอมเพลน ปืนเคาะ
เอาเอาเอา นี่โรงเรียนออกแล้วเหรอ แต่เราต้องไปแล้ววะวงมา
เอ้ย กูถามจริงนะเนี่ย
โรงเรียนออกไปนู่นเหรอ
ไม่มั่นใจแต่มัน
เราตึกผมมีนี่อยู่นี่
เงียบ ต้องเฉินเหรอ
ตึกผมมีร่มฉุกเฉินอยู่อะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีจริงว่ะไอ้เหี้ยพอกูจะเล่นไม่มีนะเว้ย
อืม
เอ็ม โฟร์ แต่ก่อนโคตรชอบสกา เฮ้ยไม่เจอไม่เจอ เอ็ม สี่ เลยเหรอพี่บีพี่ไอ้ตั้ม
ไม่เจอ พี่ถือสกา
ไม่มีอะพี่ไม่มีอะพี่ปอย
อืม
ไอ้เหี้ยมันไม่มีเลยเหรอโอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เอ็มสี่อยู่ตึกกูมีอยู่มั้งชั้นชั้นสองอะ
โอ้ย ไม่เราตายก่อนนะเหี้ย
ตึกกูชั้นสองอะน่าจะมีอยู่
เรียนโรงเรียนไปตีรถหกแล้ววะ
สงสัย
เราไปตีมันไหมเนี่ย
โรดฮอกมันจะออกไหมนี่
ไม่ดัก เดี๋ยวไปดักห้องน้ำดีกว่า
ตึกมึงชั้นสองเหรอได้ได้จัดให้
เออพี่เนี่ยดักห้องน้ำนั่นนะ
เออดักได้นะ
ตึกมึงแค่สาม
น่าจะสงบศึกกันละ
ยังไม่ขึ้นมา
ผมมาดักเขา
ตั้มไอ้สัตว์ไม่เจอไอ้เหี้ย
ยังไม่ขึ้น
อ๋อเจอแล้วเพื่อน
เพราะว่าเพื่อนมันตายมันจะเอาบูชิปมาหย่อน
อืม
กรป
บ้านบอยไม่มีคนใช่ปะ
บอได้มีอะ
เก็บไว้
พี่ดูเขาฝั่งผมให้หน่อยดิพี่บีเล็งมาได้ปะ
ดูอยู่ดูกูอยู่กูดูให้กูดูให้กูดูให้กูมองเห็นอยู่
เล็งเล็งอยู่
ดูอยู่ดูอยู่
มีคนขึ้นมาไหม
ไม่
ไม่
ยังยังยัง
ไม่ไม่
ไม่เห็น
ยังไม่มี
ไม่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 
ไม่เห็น
ไม่มีใช่ปะ ไม่ผมจะ
อืม
ผมจะเนียนเอาตัวนี่ไงตัวที่มัน
ไอ้วง
เนียน
มา
เนียนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันมัน
ไอ้เหี้ยวงมัน
เวลามันมาใช้
ยิงบูชิปเพื่อน
วนไปทางนู้นนะเว้ย
เออรู้แล้ว
ระหว่างว่าถ้าเกิดมาเรียกอะไร
มีร่มลำเลียงอยู่นะตึกกูเอาเปล่า
ไปปะล่ะ
ก็เดี๋ยวรอถ้างั้นก็เราเคลียร์ตรงนี้ก่อน
หรือจะเอารถไป
เคลียร์นี่ก่อนเถอะมันต้องมาดึงอ่ะพี่ว่ามันต้องเก็บบูชิปมาใช้
คือโรนฮอกมันต้องออกผ่านเราอะ ถ้ามันจะออกอะ เฮ้ย
มันจะ
เนี่ย
เสาร์นี้มีคนเรียกเหรอ
มาปะ
ยังยังไม่มียังไม่เห็นคน
อ๋อใช่ใช่เออเสาถ้ามันกระพริบอะแสดงว่าใช่
แสดงว่ามันต้องมีรถขับผ่านเรา คันหนึ่ง
วงมาแล้วเข้าไปเล่นในวงดีกว่าปะ
ไปเถอะ
อ่ะไป อ่ะทัดถอยทับ
ไม่อยู่เลยวะ
ขี่รถไปไหมพี่หรือว่าจะเนี่ย
เอาไงอ่ะ มีรถปะ
เออเราไม่ได้
ไม่มีพี่
เราไม่ได้ลองเอา ซี โฟ มาแปะเครื่องส่งสัญญาณเนาะ
<laughs>
พังไหม
ต้องวิ่งอะพี่ต้องวิ่ง
เฮียเผื่อพังอ่ะ
รถมีสักคันเลย
ที่โฟอยู่ตึกตั้มเหรอ
เฮียผมเจอรถอะแต่อยู่ไกลจัดอะ
มันจะพังเหรอพี่
อืม
เพราะว่ามันไม่น่าพังนะ
อะไรอ่ะ
ตรงรถก็ไม่มีรถ
ไอ้
ผมกำลังวิ่งไปเอารถ
ไปแปะไอ้ตัวเรียก
เอ้ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมีรถอยู่ข้างหน้าเห็นละเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
โอ้โห
เชี่ยวงเดิมปะเนี่ยไอสัตว์วงที่เรา
คล้ายๆเดิมเลย
สามสิบเซนติเมตร
แล้วไม่ไปเอาเนี่ย รถฉุกเฉินอยู่ไหน
มีมอเตอร์คอร์สด้วยเฮีย
เออพี่ก็มีมอเตอร์คอร์สว่ะไปกันไปกัน
เออต้นต้นลองลองดู รถบ้านข้างหน้าต้นดิ
ได้พี่
แล้วฝนมาตกเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โห
มีมอไซค์พี่ไม่ให้ผมไปรับไหม
อ่ามารับหน่อย เฮ้ยนั่นไงมันมันไปเรียกอยู่เสานี้ เห็นปะ
นี่ปักกี้
ออนไปเรียกเขานู้นเหรอ
เออ
เรา
เฮียแล้วดักทำเฮียเลยดักสนานเลย
ไปไม่เป็นไรไปเข้าวงดีกว่า เอาเดี๋ยว <laughs> ไป
เดี๋ยวมอเตอร์คอร์สว่ะ เฮ้ย
ไปเข้าวงเข้าวง
พี่เอาไหมเอาเอา buggy ไหม
อ่ะไม่เอา เข้าวงดีกว่า
ไปตรงไหนดีพี่
เอ่อ
ความยาว เฮ้ย airdrop airdrop พี่ airdrop เอาวะ
ไหนวะ
เออข้างหน้า ตรง mark ผมอะ
เอาดิ อ่า
เออไม่มีไม่มี
เอาไม่เห็นไม่เห็น <laughs>
มีคนเก็บไปแล้วบ้างพี่เอ้ยเอ้ยมีคนเก็บแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถเดี๋ยวพี่เอารถ
โคตรบาปอะ
ไปเลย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 
ได้ได้
พี่อยากไปเล่นตรงที่พี่ mark อ่ะอ่ะไปช่างมัน
เฮ้ยเสียงปืนยิง บ้านเปล่าวะ
มันเล่นมันเล่นอะไร ทะลุไปเลยแล้วพี่
อ๋อรถคว่ำ ไปสุดท้ายไปเลยไปเลยบ่ต้องท้า
ยิงไม่โดนหรอกพี่มอไซค์มันไว
เฮ้ย
ไอ้เฮียมอไซค์เนี่ยตัวโดนเลยเฮีย
บ้านบ้านบ้านนี้มีคนเข้าบ้านมักเหลืองมีคนเข้า
ได้ได้พี่
เฮ้ยรถอยู่นี่ มีรถผ่านหน้ามีรถผ่านหน้า
มันไม่แม่นไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่โดน
เออมันไม่แม่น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 
อืมเจ็บ
มีรถผ่านหน้ารถผ่านหน้า
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
มีรถเข้าไปก่อนอ่ะ
เข้าไมต้าเลยเหรอ
ง่ายๆทะลุไปเลยเด้อ เออพี่ปอย
อ่าใช่ใช่ไปเมต้าน่ะ
ผัก
ไปเข้ามาต้า
กูมาแล้วเพื่อน
อ้าวพี่ปอยผ่าไปไม่โดนต้นตีนเหรอนะแล้วขวามันยิงกูไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเนี่ย
อืม
ได้วะ
กูชนด้วย
ก็มาดิ
มาไอ้สัตว์
เล่นไหนกันวะ
เจอวง
เมื่อกี้มันเข้ามามันยิงพี่อยู่
เล่นหัวนี่ก่อนแล้วกัน
ไม่รู้ว่ามันไปจอดไหน สองตัวมั้งเมื่อกี้โผล่ยิง ยึดเสายึดเสาไว้แล้ว ยึดเสามุมโมงขนาดนี้ไม่น่าน่าจะได้ยิง
อ่า airdrop ลงบนหัวอีกแล้ว เอาเด้
airdrop ลงเหรอ
ใช่
เฮ้ยไมต้าไม่มีคนลงฟาร์มหรอเลย
ไม่มีแต่มีรถขับเข้ามาอยู่คันนึงเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดักไอ้หัวสะพานดีกว่าไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้บ้านมาร์คเหลืองมันออก
แม่งต้องมาทางเราไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเล่นคู่
มาเล่นบ้านสามชั้นนะ
แล้วพี่ปล่อยกูไปโคตรเหลืออะพี่กลับมาพี่
เดี๋ยวไอ้ดอก
ออกไปเอาให้ดอกอ่ะ
<laughs>
เอ็ม สี่ ไปแล้ว
เดี๋ยวเราตกโคตรไกล
เฮ้ยเขาวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งผ่านพี่
ใครพี่
วิ่งผ่านพี่
เจ็บเจ็บ
วิ่งไปไหนอะ
เนี่ยเนาะ ซ้ำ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 
น็อก
กี่ตัวอะ
เฮ้ยพี่นึกว่าตั้ม
ใช่
แต่เวลาจะได้ดูรถ
ผมมาดัก
เฮ้ยเฮียมีคนวิ่งเห็นปะเฮ้ย
เกิดแล้วตั้มเมื่อกี้
เฮ้ยมากูมากู
ทางไหน
มากูตั้มยิงดิ
ไม่เห็น
น็อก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 
เออ กูซ้ำแม่งก็ได้ ไอ้เหี้ยแม่ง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 นั่งแบบสัตว์กูเลยอ่ะแม่ง
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว
อยู่ไหนอะ
ตาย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 
เชี่ยบอทปะวะ
ไม่รู้ว่าเล็งพี่อยู่ยิงไปก่อนเถอะ <laughs>
ไอ้ทำไมมันมันแปลกๆครับพี่
เล็งกันอยู่นะยิงไปก่อนเถอะเราไม่ประมาทเราไม่ประมาท
มันวิ่งแบบโง่ๆอ่ะพี่แบบแต่ไม่ใช่หรอกคนนี่แหละ
เฮ้ยนอกวงกำลังวิ่งเข้าวง
ตรงไหนเพื่อนมาร์คดิ
แหมไอ้สัตว์ที่กู mark เลยเฮียมันวิ่งผุบผุบโผล่โผล่อยู่เนี่ย
รู้แล้วกูจะเล่นตรงไหนดี
เฮ้ยบ้านบ้านมันในวงวะบ้านมันในวงนี่หว่าเนี่ยน่ะวิ่งอยู่ต้นต้น
ไปนึงเพื่อนกูหากูวิ่งกูมามุมเล่นอะ
มันจะวิ่งเข้าบ้านนี้เนินนี้เนินนี้
โอ้ยนอกวงเลยมันไม่โดน
กูเห็นแล้ว
เข้าบ้านแล้วโอ้โหเฮีย
อ่า
โหเหี้ยมุมปิด
วิ่งตัดวงอยู่มั้ง
เหี้ยดูวงดิวงวง
Come on baby
โคตรเหี้ยเข้ามา
Come on
เอาเถอะ
ทำไมไม่ได้พี่
Come on ตาลาลา
Come on come on
ปล่อยตัวนี้นอกวง
เหี้ยกูแบบติดติด
หรือจะเอาเฮียนี่อ่ะอยากได้แม่งไหมเนี่ย
ปล่อยเลย
หึ
เฮ้ยเดี๋ยวเจาะยางก่อน
เฮ้ยเหี้ยลั่นลั่นลั่น
เฮ้ย โอ้ตกใจ
ซ่อมเกาะก่อน
โน
ต้องเล่นต้องเล่นชายทะเลว่ะพี่แล้วมันมีมอไซค์อยู่นะเพื่อนมึงขี่มานะ
เออ
เฮ้ยมันรถขวาไปลากตีด้วยรถรถ
มึงยิงใครวะ เฮ้ยพี่ปอยได้ปืนกัน
แต่ไม่
ไอ้ยตรงนี้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
กำลังวิ่งพี่
โอ้เออ
กูยิงตัวไหนวะโอ้ไล่โคตร
ไม่โดนตัวไหนโดนริมหาดเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยแม่งเก็บ airdrop กันเพลินเลยสัส
ที่แต่กูไม่ยิงใครกูล้าแล้วกัน
โอ้ยเอ้ย
เอา
สวยพี่
เหลือเหลืออยู่กระสุนหมด
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก โอ้ส่วนของกัน
บ้านแดงมีคนเข้าไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้เข้า
ยิงยิงกระสุนหมดกูเลย <laughs> ไม่โดน
ตัวข้างหลังที่ตามตูดมาไม้ต้ามันจะมานะ
ยิงให้หน่อยพี่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
จะเอา แล้วนี่หิวจัด
มันเจ็บมันเจ็บมัน้เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
โอ ยเอ้ยยิงไม่โดน
กูยิงไม่โดนเพื่อนกูต้องกูต้องเล่น
มันอยู่แถวเนี้ย
กูยิงไม่ได้เลย
นกนก
สวยพี่สวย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 
นกนก
ยังอยู่ปะพี่ยังอยู่ปะ
ตรง mark นี้ mark นี้ mark นี้กระสุนหมดเนินเลยคานอยู่
โอ้ยเฮ้ยพี่บนหัวผมพี่บนหัวบนหัวบนหัว
กระสุนของหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ กระสุนหมด
ไม่มันจะมาเก็บอดอปเหรอ
ร้านบนมีศูนย์เจ็ดบ่
อืมบ่มี เอาก็หาอยู่นี่ก็
เขาจะมัน เออ ไปไปเขาไปดันใช่ต้นนั้น ต้นนี้ ไปยัง
ไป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 
ต้องเอาตัว mark เหลืองให้ได้ก่อน
รถบ่รถเหรอ
วิ่งอย่างเดียวแล้วครับตัวเอารถไปก็ได้เอารถไปเลย เดี๋ยววิ่งเล่น
เฮ้ยมันมีตัวข้างหลังอ่ะที่มันวิ่งเข้าวงอ่ะมันยังไม่ตายนะเว้ย
เอาแล้ว
ระวังด้วยนะ
มาฉกกูไหมเนี่ย พี่ดูอยู่ต้นมันยังไม่ขึ้น
มันหายว่ะพี่
ลองมานอนนะมันเป็นซอกหินอะตรงนั้นอะ
เนี่ยผมยิงไม่มันว่าผมจะยิงอีกตัวหนึ่งเนี่ยมั้ง
โอ้โหแล้ววง
เฮ้ยมันจะออกว่ะ
ต้องเล่นในนี่วะ
ไม้ดอกมาของกูไอ้ฝ่า
อยู่กับพี่แล้ว
นั่นแหละ
เหี้ยศพเกลื่อนอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ลัดกับปอย <laughs> ใจกินไม่ได้
โคตรเยอะตะกี้อะ
สามสามตีตีกันอยู่
มันหมดย่างบนหัวเนี่ย
หมดแล้วไปดูแล้วเอาแล้ว
น่าจะหมดละ ต้องหาที่เล่นต่อแล้วแหละ
ใช้รถอ่ะ
โอ้โหตรงนั้นก็ไม่อันนั้นอีก
วิ่ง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 ใกล้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
วิ่งใกล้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  ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงเสียงเสียง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ยิงไม่โดน นั่นนี่หน้านี่หน้านี่หน้านี่
ไอ้ยทำไมซ่อมหมวกไม่ได้วะ
เออมาแล้ว เฮ้ยมันมามันมีมันมีที่วิ่งมามีคนวิ่งมีที่วิ่งมามีที่วิ่งมา
ไม่เห็นไม่เห็นมาไกลไปท่าน
ผมอยู่ในวงละ
พี่ยิงไม่โดน ใกล้เลย
ตรงนี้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 เห็นละ ตายตัวนี้ตายเลย
หมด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 มันหมด กูไม่ได้ยิง
ใช่ใช่
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
เลย รถมาไหน
รถมาทางนี้ทางไฮไลท์ทางไฮไลท์
สองตัว
มอไซค์เหรอ
ใช่ใช่มอไซค์
ออกวงแล้ว
แอนพี่ปอยออกนะ
เอาตาย
ตายตายตาย
อย่างกูไม่ได้ยิงสักกระโตไอ้อะ
บ้านนู้นมีบ้านนู้นมีตะกี้ยิงมา โอ้ยเยอะวงเข้าบ้าน
จะไปไงก่อน
แยกกันเล่นเลย
ยิงไปแล้ว รถ มีรถ เกือบล่วงโอ้ <laughs> เกือบขิด
บ้านมีเหรอวะ
บ้านมีตะกี้ยิงอยู่นะ
อืม เฉียวหัวกูด้วย
นี่ไง
ตั้ม เหี้ยว่าจะไปด้วยหน่อย
ล็อกตัวหนึ่ง บ้านทางขวานะคู่ขวานะน็อกไปตัวหนึ่ง อ้าไอ้ชั้นสอง บ้านแดง อย่า
เชี่ยมันเล่นเพื่อนกู
อย่า อย่า
เว้ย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 
อย่า help
ผมบ้าไม่ยากพี่
help อุ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นยิงเดี๋ยวเรา
ขำไปดิพี่ขำไปดิ
พี่พี่มีสโมกป่ะ
help มีมีมี drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว
กูมีกูมี
ปูให้หน่อยปูให้หน่อย
กูปูไปแล้วเพื่อน ปูไปแล้วเอ้ยพี่พี่พี่ปีปูอะไรเนี่ย
พอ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 
พอแล้ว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 
เดี๋ยวปูเข้าบ้านเดี๋ยวปูเข้าบ้านเลยเดี๋ยวปูเข้าบ้านเลย
เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า
ตาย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 
เออสวยสวยพี่สวย
หลังตาย
เหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะเหี้ย
ไอตัวเดียวนั่นไงที่กูบอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นโคตรกากเลยว่ะไอ้เหี้ย
อ้าวตีกัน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 
กูจะเอาหมวกสาม
ชิดบ้าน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 
วงเราอยู่กลาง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 วง
ตาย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 ข้างหลังตายข้างหลังตาย
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ขึ้นชั้นสอง
บ้านไหน
บ้านแดง
โอเค
เอาดิพี่เอาดิ
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หืม
ตัวไกลตัวไกลตัวไกล มีตัวไกลด้วย
อืม เออ
เอ้ยเอ้ย บ้านบ้านคู่ขวาคู่ขวาคู่ขวาชั้นสอง
ป้อมกรอบแป๊บนึงพี่ กรอบแดง
กูเนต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 
เออชั้นสอง
โอ้โหไม่เข้า
ไปไหน
อุ้ย
บ้านคู่บ้านคู่เจ็บบ้านคู่เจ็บ
เอาระเบิดไปแดก
เอาบ้านเนี้ยเอาบ้านเนี้ยเอาบ้านเนี้ย
โอ้กูน็อกไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย นิ่งนิ่งนิ่งต้นนิ่งนิ่ง
ดึงเลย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 
ดึงได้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 
เอ้ยมันมันดาเนตเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เดี๋ยวเล่นเล่นอยู่เล่นอยู่
อุ้ยขวามา
เฮ้ยขวา ขวาเชี่ย
ขวาฉีก ขวาฉีกเล่นไกล
โอ้
โอ้ยยังไม่ได้ อยู่อยู่ข้างกำแพงต้นข้างกำแพงสวย
หมดไม่ตั้มไม่ เรียบร้อย
ในบ้าน
มันอยู่ไหนไม่รู้
ตั้มดึงพี่ด้วย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ดึงดึง
อุ้ยมันเจ็บมากไอ้ต้นออกออกไปเอาเลยกลางกลางลานกลางลาน
ระเบิด
มันเหลือตัวเดียวมันน็อกหมดแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
มีตัวอยู่หลังบ้านด้วย
สาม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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะอยู่ตรงผมเนี่ย
ดึงก่อนนะดึงก่อนนะดึงก่อนนะ
ตัว
พี่
แป๊บหนึ่ง
หนึ่งแต่
พี่ปอยพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น็อกนะ
ปอยมีตัวหลังบ้านพี่ปอย
โอเค
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เออ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านขวาข้างบ้านขวาข้างบ้านขวา ทิ้งทิ้ง
อ่านายซื้อ
สวย
ไอ้เหี้ยกูยิงตัวสุดท้ายถ้า